เซียวจิงเซียนมองไปที่ชุดแต่งงานสีแดงที่ตกอยู่บนพื้นในห้อง ดวงตาแหลมคมดูน่ากลัวผู้หญิงบัดซบบังอาจหนีไปได้ เขายิ้มเยาะเย้ยตรงมุมปากเขาไม่อยากให้นางหนีจากเงื้อมือของเขาได้ ท่านอ๋องข้าไปสืบอย่างชัดเจนแล้วขอรับ ชายชุดดำหยุดอยู่ตรงหน้าเขาอย่างเงียบฮ่าฮ่าคุกเข่าลงข้างหนึ่งแล้วรายงานด้วยความเคารพ ว่ามาเซียนจิงเซียนพูดออกมาอย่างเย็นชา และหน้ากากสีเงินก็เปล่งแสงสีขาวออกมาภายใต้แสงเทียน พระชายาคือหยุนชิงเหยียนคุณหนูสามของตระกูลหยุนจริง หาหาไม่ได้หาใครมาแอบอ้างขอรับเมื่อกี้นี้ตระกูลหยุนกำลังร้องไห้อย่างโศกเศร้า เพื่อความปลอดภัยข้านำภาพวาดของคุณหนูตระกูลหยุนมาเพื่อให้ท่านอ๋องแยกแยะโดยเฉพาะขอรับ องครักษ์เสื้อดำพูดพร้อมหยิบภาพวาดหนึ่งม้วนออกมา แล้วยื่นให้เขาทั้งสองมือเซียวจิงเซียนรับภาพวาดมาและกางออก ในภาพนั้นเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดสีน้ำเงิน ยืนอยู่ใต้ต้นพีชสีชมพูกำลังเป่าขลุ่ย กระโปรงและผมของนางปลิวไปตามสายลมริมฝีปากสีแดงของนางขยับเล็กน้อย และมีดวงตาที่สวยงามเป็นภาพหญิงงามที่สวยจริง หาผู้หญิงในภาพก็คือหยุนชิงเหยียนในคืนวันแต่งงานอย่างไม่ต้องสงสัยเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยหากนางคือคุณหนูตระกูลหยุนตัวจริง ทำไมนางถึงหนีไปโดยไม่สนอันใดเลยหรือว่านางไม่สนใจชีวิตความตายของตระกูลหยุนงั้นหรือ นางไม่กลัวว่าเขาจะตัดหัวทั้งตระกูลหยุนด้วยความโกรธแค้นหรือ แล้วศิลปะการต่อสู้แปลกๆนั้นของนางล่ะ หรือว่าการสืบเรื่องหยุนชิงเหยียนก่อนหน้านี้ของเขาจะผิดพลาด มันเป็นไปไม่ได้เขาปฏิเสธทันทีการเยาะเย้ยอย่างขี้เล่นปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขาหรือว่านี่เป็นแผนการของไอ้แก่หยุนเฮ่อนั้น ดีมากถ้าอย่างนั้นเขาก็จะเล่นด้วยกับพวกเขา เขาไม่ใช่องค์ชายที่ถูกผู้อื่นกดขี่ข่มเหงตามอำเภอใจในตอนนั้นอีกต่อไป หยุนชิงเหยียน นางคิดว่านางสามารถหลบหนีจากจวนอ๋องที่มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนา ด้วยกังฟูไร้ทักษะของนางงั้นหรือ หยุนชิงเหยียนพาเสี่ยวเถาไปซ่อนตัวอยู่ในห้องอย่างเร่งรีบ เธอมองไปรอบๆในห้องเรียบร้อยมาก แต่ก็เรียบง่ายและสะอาดมากอย่างผิดปกติ ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถซ่อนคนไว้ใต้เตียง ถ้าซ่อนอยู่ใต้เตียงคาดว่าองครักษ์เดินเข้ามาก็คงจะหาเจอทันที แต่จะออกไปอีกก็ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แล้ว คุณหนูเมื่อกี้นี้พวกเราควรทำอย่างไรดีเจ้ากะ เสี่ยวเถาดูเหมือนจะตระหนักได้ว่าหนีไม่พ้นแล้ว จึงมองดูเธออย่างกังวล ไม่มีทางอื่นนอกจากรอหยุนชิงเหยียนขมวดคิ้วสวย เมื่อกี้นี้ดูเหมือนว่าคงต้องทำไปคิดไปเท่านั้น จะหนีไปได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับชะตาฟ้าลิขิตแล้ว ในขณะที่พูดจู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆมาจากนอกประตู คุณหนู เสี่ยวเถาดึงขอบเสื้อของเธอแน่นด้วยความกลัว ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเธอติดๆและเรียกเธอเบา ฮ่าฮ่าแต่ก็แอบกังวลในใจว่าถ้าถูกปีศาจหวังจับได้ พวกนางจะถูกเขาประหารชีวิตหรือไม่ชู่หยุนชิงเหยียนส่งสัญญาณให้นางเงียบ เธอตระหนักได้อย่างเฉียบแหลมว่าเสียงฝีเท้านี้ไม่ใช่องครักษ์จุดที่กำลังค้นหาอยู่ เธอหยิบดาบที่แขวนอยู่บนผนังออกมาอย่างเงียบ หาฮะและกัดฟันแน่นต้องสู้เท่านั้น ทันทีจุดที่ประตูเปิดออกดาบอันแหลมคมของหยุนชิงเหยียนก็พาดไว้บนคอของบุคคลนั้น และขู่เขาอย่างเย็นชาจากด้านหลัง อย่าส่งเสียง ไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้า ไม่นึกเลยว่าพระชายาจะมีทักษะดีขนาดนี้ผู้มาเยือนดูไม่ตื่นตระหนกเลยและน้ำเสียงของเขาค่อนข้างชื่นชมด้วยซ้ำหยุนชิงเหยียนตกตะลึงเล็กน้อยแล้วรู้สึกโล่งใจเมื่อกี้นี้เกรงว่าทั้งจวนอ๋องต่างก็รู้ว่าพระชายาหนีไปแล้วและการที่เดาตัวตนของเธอได้มันไม่มีอะไรน่าประหลาดใจเลยพ่อบ้านหลงขออภัยขอรับท่านอ๋องสั่งให้พวกข้าตามหาพระชายาขอรับ หยุนชิงเหยียนกำลังจะพูดก็ถูกเสียงขององครักษ์จุดที่ตามหาเธอจากนอกประตูขัดจังหวะดาบในมือของเธออดไม่ได้จุดที่จะเพิ่มความแรงขึ้นเพื่อข่มขู่เขาท่านอ๋องให้พวกเจ้าตาหาพระชายาพวกเจ้าไม่ไปหามาห้องข้าทำไมหรือว่าพวกเจ้ากำลังสงสัยข้าซ่อนพระชายาไว้งั้นหรือเสียงของเขาเย็นชาแต่กลับแอบแฝงความเยือกเย็นของการข่มขู่ข้าไม่กล้าขอรับขออภัยขอรับพ่อบ้านหลงไปไปหาที่อื่นองครักษ์จุดที่อยู่นอกประตูพูดขึ้นทันทีด้วยความกลัวแล้วพาคนอื่นออกไปดวงตาที่สวยงามของหยุนชิงเหยียนเกิดความสงสัยเขาเป็นพ่อบ้านแต่ถึงแม้เธอจะไม่มีความรู้แต่เธอก็ยังมีสามัญสำนึกพ่อบ้านจะกล้าเย่อหยิ่งขนาดนี้ได้ไง องครักษ์จะกลัวพ่อบ้านขนาดนี้ได้ยังไง พระชายาเจ้าวางดาบลงได้ไหมเสียงเย็นชาของชายคนนั้นหยุดความคิดของเธอหยุนชิงเหยียนวางดาบในมือของเธอลง เธอรู้ว่าเมื่อกี้เขาตั้งใจที่จะช่วยเธอและไม่กลัวดาบในมือของเธอเลยคุณหนูตระกูลหยุนงดงามดั่งบุปผาจริงฮ่าฮ่าข้าชื่อหลงเฟยพ่อบ้านของจวนซวนอ๋องเขาค่อยๆหันกลับมาเมื่อเห็นรูปร่างหน้าตาของเธอมีความประหลาดใจเกิดขึ้นในดวงตาของชายคนนั้นเขาชื่นชมอย่างไม่ปิดบังและแนะนำตัวเองในเวลานี้เธอเห็นชายตรงหน้าอย่างชัดเจนเขาแต่งกายด้วยชุดสีขาวดุจหิมะมีดวงตาคู่สวยที่แหลมคมมุมตาของเขายกขึ้นเล็กน้อยสันจมูกที่โด่งและริมฝีปากบางเซ็กซี่ทั้งๆจุดที่เป็นผู้ชายแต่กลับมีดวงตาไหลที่เหมือนกระแสน้ำไหลและกำลังมองเธอด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยเธอตกอยู่ในภวังค์ชั่วขณะหนึ่งหรือว่าผู้ชายสมัยก่อนหน้าตาหล่อขนาดนี้กันหมดเลยเหรอ เมื่อตระหนักได้ว่าเธอเหม่อลอยหยุนชิงเหยียนจึงหรี่ตาลงมองเขาแล้วพูดว่าข้าคงไม่ต้องแนะนำตัวเองแล้วเขาน่าจะรู้จักเธอดีกว่าตัวเธอเองก็จริงแต่ว่าข้าไม่เข้าใจ ทำไมพระชายาถึงหนีไปในคืนวันแต่งงานมีความสงสัยในดวงตาของหลงเฟยเมื่อกี้ในห้องหนังสือเขาตกใจมากหลังจากที่ได้ยินข่าวว่านางหลบหนีไปเจ้าเป็นพ่อบ้านของที่นี่ไม่ใช่หรือข้าคิดว่าเจ้าคงจะรู้ดีกว่าข้าว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนวันแต่งงานไม่ใช่หรือเพราะเขาเคยแต่งเจ้าสาวมาแล้วเก้าคนหยุนชิงเหยียนมองดูเขาอย่างเย็นชาหลงเฟยตกตะลึงเล็กน้อยเขาไม่นึกเลยว่านางจะตอบเช่นนี้เขาหัวเราะเบาๆและพูดว่าข้ารู้ดีแต่ว่าพระชายาเจ้าไม่ได้คิดถึงผลที่ตามมาหลังจากหลบหนีของเจ้าหรือ ผลที่ตามมาอะไรถูกประหารเก้าชั่วโคตรเหรอมันเกี่ยวอะไรกับเธอยังไงซะเธอก็ไม่ใช่หยุนชิงเหยียนตัวจริงผลที่ตามมาคือสมาชิกทั้งเก้าสิบหกคนของตระกูลหยุนจะถูกประหารชีวิตหลงเฟยพูดทีละคำและดวงตาของเขาก็จริงจังอะไรนะเก้าสิบหกคนเหรอมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ หยุนชิงเหยียนอดไม่ได้จุดที่จะมองไปทางเสี่ยวเถาที่เงียบตลอดอยู่ข้างฮ่าฮ่าเสี่ยวเถาพยักหน้าและอธิบายว่าคุณหนูมันเป็นเรื่องจริงเจ้ากะนี่คือสาเหตุจุดที่นายท่านกับนายหญิงยอมทนเจ็บเสียสละคุณหนูมิฉะนั้นทั้งตระกูลหยุนจะต้องถูกฝังไปด้วย แต่ว่าข้าได้หายไปในจวนอ๋อง ดังนั้นด้วยความรู้สึกและเหตุผลมันไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลหยุนไม่ใช่หรือพวกเจ้าคงไม่ไร้เหตุผลขนาดนั้นหยุนชิงเหยียนสงบลงแล้วพูดขึ้นอ๋องปีศาจคนนั้นคงไม่สามารถใช้อำนาจที่มีอยู่ปิดบังอำพรางฮ่าฮ่าจู่ๆหลงเฟยก็หัวเราะขึ้นคุณหนูตระกูลหยุนไร้เดียงสาเช่นนี้เจ้าหัวเราะอะไรหยุนชิงเหยียนรู้สึกโมโหเล็กน้อยเธอพูดผิดเหรอ พระชายาเหตุผลคืออะไรถ้าเจ้าหนีไปแล้วหาเหตุผลฆ่าทุกคนในตระกูลหยุนนั่นง่ายเกินไปมันจัดการได้อย่างง่ายดายถ้าไม่เชื่อพระชายาจะลองดูก็ได้น้ำเสียงของหลงเฟยหนักแน่นและจริงจังสีหน้าของหยุนชิงเหยียนเปลี่ยนไปนี่คือสมัยโบราณจุดที่ที่จุดที่ไม่มีกฎหมายไม่มีความยุติธรรมและไม่มีเหตุผลที่จะอธิบายหยุนชิงเหยียนเหลือบมองหลงเฟยและจู่ฮ่าฮ่าก็มีความสงสัยปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอเขาเป็นผู้ดูแลของจวนอ๋องแต่เมื่อพิจารณาจากความเคารพที่องครักษ์มีต่อเขาสถานะของเขาน่าจะไม่ธรรมดาเขาพูดแบบนี้เพื่อที่จะให้เธอล้มเลิกหรือมีจุดประสงค์อื่นเธอคงไม่ไร้เดียงสาจุดที่คิดว่าเขาต้องการช่วยเธอจริง ฮ่าฮ่าเจ้ากำลังสงสัยข้าหลงเฟยมองทะลุความคิดของนางได้ทันทีคุณหนูตระกูลหยุนนั้นไม่ธรรมดาจริง ฮ่าฮ่าเจ้าไม่น่าสงสัยงั้นหรือเจ้าเป็นคนของจวนอ๋องทำไมถึงช่วยข้าล่ะหยุนชิงเหยียนไม่ได้ปิดบังอะไรและมองดูเขาอย่างตั้งใจข้ากำลังช่วยเจ้าหรือข้าแค่อยากให้เจ้าคิดให้รอบคอบเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถหนีจากจวนอ๋องนี้ได้หรือดวงตาของหลงเฟยสั่นไหวเขาไม่ได้ช่วยนางจริงหาคนที่เขาอยากช่วยมีเพียงคนเดียวหยุนชิงเหยียนตกตะลึงและจู่ๆดาบในมือของเธอก็ถูกพาดไว้บนคอของเขาอีกครั้งจะหนีออกไปได้หรือไม่ก็ต้องลองดูสักครั้งถ้ามีเจ้าอยู่ข้าเชื่อว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จแล้วครึ่งหนึ่ง ฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นพระชายาจะลองดูก็ได้ข้ายินดีอย่างยิ่งที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหลงเฟยหัวเราะเบาๆและมองนางด้วยสีหน้าเป็นธรรมชาติหยุนชิงเหยียนตัดสินใจยากทันทีเมื่อก่อนเธออยู่ในหน่วยรบพิเศษหญิงที่ทุกคนต่างเคารพสามารถเสียสละตัวเองเพื่อความปลอดภัยของผู้อื่นเธอไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเธอจะต้องข่มขู่ผู้อื่นเพื่อตัวเธอเองคุณหนูคุณหนูเจ้ากะเสี่ยวเถามองนางที่กำลังเหม่อลอยจึงเรียกเบา ฮ่าฮ่าเสี่ยวเถามีอะไรหรือหยุนชิงเหยียนดึงสติกลับมาและถามขึ้นคุณหนูพวกเราไม่หนีได้ไหมเจ้ากะเสี่ยวเถาพูดขอร้องด้วยแววตาที่เป็นกังวลทำไมเจ้ากลัวหรือหยุนชิงเหยียนขมวดคิ้วก่อนหน้านี้เสี่ยวเถาไม่ได้คัดค้านเลยหรือว่ากลัวโดนจับได้ เปล่าเจ้ากะเสี่ยวเถาส่ายหัวลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างจำนนคุณหนูข้าเกรงว่าถ้าเราหนีไปแล้วอ๋องปีศาจจะระบายความโกรธต่อตระกูลหยุนข้ายังมีน้องสาวอยู่ในจวนตระกูลหยุนข้ากลัวว่า เสี่ยวเถาไม่ได้พูดอะไรอีกหยุนชิงเหยียนเข้าใจหมายถึงของนางแล้วนางเป็นห่วงน้องสาวของนางเธอสามารถเข้าใจได้แต่ว่าเสี่ยวเถาอยากจะอยู่ในจวนอ๋องที่แปลกฮาฮานี้ต่อจริงๆหรือ เหมือนจะมองความลังเลของหยุนชิงเหยียนออกจู่ๆเสี่ยวเถาก็พูดอย่างโหดเหี้ยมคุณหนูพวกเราหนีไปกันเถอะ เสี่ยวเถาเจ้าไม่เป็นห่วงน้องสาวแล้วหรือหยุนชิงเหยียนสับสนเล็กน้อยและไม่เข้าใจว่าทำไมจู่หาท่าทีของหญิงสาวก็เปลี่ยนไปอีกครั้งเป็นห่วงเจ้ากะแต่คุณหนูก็เป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดของเสี่ยวเถาเสี่ยวเถาไม่สามารถไม่สนใจชีวิตความตายของคุณหนูเพื่อน้องสาวของข้าถ้าจะต้องให้เสี่ยวเถาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเสี่ยวเถาก็จะเลือกคุณหนูเสี่ยวเถาพูดอย่างจริงใจขอบใจนะเสี่ยวเถาแม้ว่าหยุนชิงเหยียนจะรู้ว่าคนที่เสี่ยวเถาใส่ใจคือคุณหนูตัวจริงแต่เธอก็ซึ้งใจกับความสัมพันธ์นี้มากแม้ว่าเธอจะไม่รู้จักใครเลยในตระกูลหยุนแต่เธอเป็นตำรวจรบพิเศษและมีจิตวิญญาณของการเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่นสลักอยู่ในใจ แล้วคิดดูว่าถ้าสมาชิกเก้าสิบหกคนของตระกูลหยุนจะต้องตายเพราะการหนีไปของเธอแล้วเธอจะอยู่อย่างสงบสุขได้อย่างไรเสียงดังครั่งดาบในมือของเธอถูกโยนลงพื้นจากนั้นพูดว่าเสี่ยวเถาพวกเราออกไปกันเถอะข้าตัดสินใจแล้วข้าไม่หนีแล้ว คุณหนูเสี่ยวเถาเรียกอย่างซาบซึ้งนางรู้ว่าคุณหนูกำลังทำเพื่อนางเสี่ยวเถาเจ้าไม่ต้องรู้สึกขอบคุณหรอกข้าไม่ได้ทำเพื่อเจ้าคนเดียวแต่ข้าทำเพื่อตระกูลหยุนหยุนชิงเหยียนตอบอย่างสบายสบายหากเธอถูกอ๋องปีศาจลงโทษเธอไม่อยากให้เสี่ยวเถารู้สึกผิด จากนั้นเธอก็มองไปที่หลงเฟยแล้วพูดว่าเมื่อกี้ข้าขอโทษเมื่อกี้ขออภัยให้ข้าด้วย พระชายาเข้าใจแล้วก็ดีหลงเฟยยังคงยิ้มทำให้ไม่อาจมองเห็นความคิดภายในใจของเขาได้เอียดประตูถูกเปิดออกหยุนชิงเหยียนพาเสี่ยวเถาออกไปก็ถูกองครักษ์จุดที่กำลังตามหารอบ ฮ่าฮ่าจวนอ๋องพาตัวไปที่ห้องโถงทันทีเซียวจิงเซียนผู้เป็นท่านอ๋องปีศาจนั่งอยู่จุดที่นั่งหลักหน้ากากสีเงินทำให้มองไม่เห็นสีหน้าของเขาแต่ดวงตาที่แหลมคมของเขาประกายออร่าที่น่ากลัวและน้ำเสียงเย็นชาหยุนชิงเหยียนข้าเคยเตือนเจ้าแล้วว่าทำตัวดีหาจะดีจุดที่สุดเจ้าคงรู้ผลที่ตามมาของการไม่เชื่อฟังคำสั่งของข้าสินะ เสี่ยวเถาซึ่งอยู่ข้างๆหยุนชิงเหยียนรู้สึกตกใจจนตัวอ่อนทันทีเมื่อนางได้ยินสิ่งที่เขาพูดดึงขอบเสื้อของหยุนชิงเหยียนแน่นแล้วก้มหน้าลงไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาหยุนชิงเหยียนมองดูเขาอย่างไม่เกรงกลัวและพูดอย่างเย็นชาหนีข้าว่าท่านอ๋องเข้าใจผิดแล้วข้าไม่ได้หนีข้าแค่ออกไปแล้วหลงทางอีกอย่างข้างนอกมืดมากและมีเส้นทางหลายเส้นข้าก็ไม่รู้ว่าข้าเดินไปถึงไหนแล้ว จริงหรือเจ้าหลงทางแล้วทำไมองค์รักไม่เห็นเจ้าล่ะอย่าบอกข้านะว่าหลงทางแล้วจึงซ่อนตัวไว้ เซียวจิงเซียนยิ้มเยาะเย้ยตรงมุมปากคำโกหกที่เต็มไปด้วยช่องโหว่แบบนี้นางก็พูดออกมาได้ข้าซ่อนตัวไว้จริงๆเพราะได้ยินคนตะโกนว่ามีนักฆ่าข้ากลัวทันทีจึงซ่อนตัวไว้ถึงได้ออกมาตอนนี้คำอธิบายของหยุนชิงเหยียนดูสมเหตุสมผลเธอไม่ใช่คนที่จะตื่นตระหนักเมื่อเผชิญหน้ากับปัญหาความใจเย็นนั้นเธอมีมาแต่เกิดฮ่าฮ่าจู่ๆเซียวจิงเซียนก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งออกมาจากนั้นเดินไปหานางทีละก้าวยืนอยู่ตรงหน้านางแล้วพูดอย่างเย็นชา ถ้าข้าจำไม่ผิดคนที่ตะโกนว่ามีนักฆ่าคนนั้นก็คือสาวใช้จุดที่คอยดูแลของเจ้าอีกอย่าไม่พบนักฆ่าอยู่ในจวนอ๋องเลยเจ้าจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็มองไปที่เสี่ยวเถาที่อยู่ข้าง ฮ่าฮ่าทันใดนั้นเสี่ยวเถาก็คุกเข่าลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัวร่างกายของนางสั่นสะท้านไม่หยุดราวกับลูกแกะที่กำลังรอถูกเชือดหยุนชิงเหยียนไม่รีบร้อนและพูดพร้อมยิ้มเยาะเย้ยตรงมุมปากท่านอ๋องเสี่ยวเถาเห็นนักฆ่าจริง ฮ่าฮ่าส่วนทำไมถึงไม่พบนักฆ่านั้นข้าก็ไม่รู้บางทีอยากจะเป็นเพราะความสามารถของนักฆ่าสูงเกินไปดังนั้นองครักษ์ของเจ้าถึงได้ไม่สังเกตเห็น ผู้หญิงคนนี้กำลังบอกเป็นในว่าองครักษ์ของเขาไร้ประโยชน์งั้นหรือ นางจะเล่นกับเขา นางยังอ่อนเกินไปหน่อยจู่ๆก็โบกมือหนาแล้วตะโกนว่าใครก็ได้มานี่หน่อยนำทุกคนที่เข้าเวรในคืนนี้ไปตัดหัวซะ ท่านอ๋องโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิดท่านอ๋องโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิดองครักษ์จุดที่อยู่หน้าประตูคุกเข่าลงทันทีและกราบขอไว้ชีวิตหยุนชิงเหยียนก็ตกใจมากและพูดด้วยความโกรธเจ้ากำลังทำอะไรเจ้าจะฆ่าพวกเขาทำไม พวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นนักฆ่าที่บุกเข้ามาเลยข้าเก็บพวกเขาไว้มีประโยชน์อะไรเว้นแต่ว่าไม่เคยมีนักฆ่าเข้ามาเซียวจิงเซียนขู่อย่างเย็นชาพร้อมรอยยิ้มชั่วร้ายตรงปากของเขาจุดที่ซ่อนอยู่ใต้หน้ากากหยุนชิงเหยียนจ้องมองเขาอย่างโมโหไร้ยังอายสิ้นดีและน่ารังเกียจมากเขากล้าใช้ชีวิตขององครักษ์มาข่มขู่เธอเพื่อที่จะบังคับให้เธอยอมรับว่าเธอหนีไปเมื่อมองดูองครักษ์จุดที่คุกเข่าอยู่ตรงนั้นเธอไม่สามารถเพิกเฉยต่อชีวิตของพวกเขาจึงกัดฟันและพูดอย่างขมขื่นว่าเจ้าก็แค่อยากลงโทษไม่ใช่หรือจะหาข้ออ้างมากมายขนาดนี้ทำไมจะลงโทษยังไงก็ตามใจไม่ต้องใช้คนอื่นมาขู่ข้า เซียวจิงเซียนยิ้มอย่างเย็นชาและพูดว่าข้าลงโทษเฉพาะคนที่ทำผิดเท่านั้นถ้าเจ้าไม่ได้ทำผิดข้าจะลงโทษเจ้าทำไมพวกเขาสมควรตายเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีจุดที่สุดแล้วเจ้าล่ะข้าจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องลงโทษเจ้า ท่านอ๋องโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิดองครักษ์จุดที่ประตูยังคงกราบร้องขอความเมตตายังไม่ลงมืออีกต้องให้ข้าพูดซ้ำอีกหรือดวงตาของเซียวจิงเซียนเปลี่ยนเป็นเย็นชาและจ้องมองไปที่องครักษ์ข้างๆองครักษ์จุดที่อยู่ข้างๆรีบยกองครักษ์จุดที่คุกเข่าอยู่กับพื้นขึ้นและกำลังจะลากเขาออกไปท่านอ๋องโปรดไว้ชีวิตข้าเถิดข้าน้อยถูกใส่ร้ายขอรับองครักษ์ตะโกนออกมาทีละคนไม่มีนักฆ่าอยู่ในจวนอ๋องจริงหากจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างบกพร่องได้อย่างไรช้าก่อนในที่สุดหยุนชิงเหยียนก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปองครักษ์มาโครงประตูหยุดทันทีเธอหันกลับมามองเขาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนออกคำสั่งปล่อยพวกเขาไปเจ้าก็แค่อยากบังคับให้ข้ายอมรับเองไม่ใช่หรือได้ข้ายอมรับว่าไม่มีนักฆ่าข้าอยากหนีไปเองและไม่เกี่ยวข้องกับเสี่ยวเถาเจ้าน่าจะรู้ว่าข้าเป็นเจ้านายและนางก็แค่ทำตามคำสั่งของข้า เมื่อเสี่ยวเถาที่อยู่ข้างๆได้ยินสิ่งที่เธอพูดก็น้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งในเวลานี้คุณหนูยังคิดถึงนางดีมาก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าไม่มีเหตุผลที่จะลงโทษพวกเขาจริงฮ่าฮ่าเซียวจิงเซียนโบกมือส่งสัญญาณให้องครักษ์จุดที่ประตูปล่อยตัวขอบพระคุณท่านอ๋องขอบพระคุณท่านอ๋องท่าทีของเหล่าองครักษ์เหมือนกับรอดพ้นความตายมาได้อย่างหวุดหวิดแล้วถอยออกไปเจ้าคิดว่าข้าควรลงโทษเจ้าอย่างไงทันใดนั้นเซียวจิ่งเซียนใช้มือก็บีบคางของเธอแน่นฮ่าฮ่าและมุมปากภายใต้หน้ากากสีเงินก็บ่งบอกถึงความโหดร้ายเจ้าคิดได้ตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือความเจ็บปวดจากคางทำให้หยุนชิงเหยียนขมวดคิ้วอย่างอดไม่ได้แต่มุมปากของเธอยังคงมีร่องรอยของการดูถูกเยาะเย้ยอันที่จริงข้าไม่รู้เลยว่าพระชายาของข้าจะกล้าหาญเช่นนี้ดังนั้นก็อย่าหาว่าข้าไม่โอนโยนต่อเจ้ามานี่ให้แม่นมาฉีไปสอนกฎระเบียนของวังจวนกับพระชายาจู่ๆเซียวจิงเซียนก็ปล่อยมือและตะโกนออกคำสั่งขอรับท่านอ๋ององครักษ์คนหนึ่งเดินเข้ามาและพูดกับหยุนชิงเหยียนว่าพระชายาเชิญขอรับ หยุนชิงเหยียนร้องฮืออย่างเย็นชาและจากไปพร้อมกับองครักษ์โดยไม่แม้แต่จะมองเขาเลยถึงแม้จะเป็นรังค้ายาในเมื่อก่อนเธอก็ไม่ขมวดคิ้วเลยสักนิดยิ่งไม่ต้องพูดถึงจวนอ๋องเล็กหาฮันนี้ถึงแม้แม่นมาชีคนนี้จะน่ากลัวกว่าแม่นมหลงในองค์หญิงกำมะลอเป็นสิบเท่าเธอก็ไม่เกรงกลัวคุณหนูเสี่ยวเถาที่อยู่ข้างๆไม่กล้าพูดอะไรสักคำจู่ๆก็จับแขนของเธอไว้แล้วพูดว่าคุณหนูอย่าทิ้งเสี่ยวเถาเสี่ยวเถาจะตามคุณหนูไปเจ้ากะนางไม่รู้จักใครในจวนอ๋องแห่งนี้ตามคุณหนูไปถึงแม้จะเป็นทุกข์อย่างน้อยนางก็มีจุดที่พึ่งและสบายใจหยุนชิงเหยียนมองดูคำวิงวอนและความกลัวในดวงตาของนางรู้ว่านางกำลังกลัวเดิมทีไม่อยากให้นางเดือดร้อนไปด้วยแต่ถ้าทิ้งนางให้อยู่ในจวนอ๋องตามลำพังก็ไม่มีจุดที่พึ่งพาจะถูกรังแกอย่างแน่นอนเธอถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ไปกันเถอะ องครักษ์พาเธออ้อมผ่านลากกว้างหลายแห่งและหยุดอยู่จุดที่ที่ไม่ใหญ่โตนักแต่ดูไม่เหมือนสถานที่คนรับใช้ธรรมดาอาศัยอยู่พระชายาเขอเชิญท่านเข้าไปเองขอรับข้าน้อยไม่สามารถเข้าไปได้ขอรับองครักษ์พูดด้วยความเคารพเล็กน้อยหน้าประตูหยุนชิงเหยียนพยักหน้าไม่อยากทำให้เขาลำบากใจและพูดกับเสี่ยวเถาที่ข้างหาฮะว่าพวกเราเข้าไปข้างในกันเถอะ